ถ้าพูดถึงสามก๊กนะครับ ภาพจำของหลายๆ คนก็คงจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างวุยก๊กกับจกก๊กใช่ไหมครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันยังมีอีกหนึ่งมหาอำนาจที่สำคัญไม่แพ้กันเลยซ่อนตัวอยู่ นั่นก็คือง่อก๊ก อาณาจักรแห่งแดนใต้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพวกเขากันค่ะ คือเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ วุยก๊กของโจโฉเนี่ยก็คือพี่ใหญ่เบอร์หนึ่งทางตอนเหนือเลย มีทั้งกำลังคนกำลังทหาร ทรัพยากรเพียบพร้อม ส่วนจกก๊กของเล่าปี่ทางตะวันตกเฉียงใต้ ก็ชูธงเรื่องความชอบธรรม อ้างว่าจะฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นขึ้นมาใหม่ สองก๊กนี้มีเป้าหมายชัดเจนมาก คือจะรวมแผ่นดินให้ได้ เอแล้วงอก๊อกล่ะครับ พวกเขาเป็นใครกันแน่ เส้นทางสู่การเป็นใหญ่นี่ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็ตัวตนจริง ๆ ของพวกเขาก็ซับซ้อนกว่าที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้เยอะเลยล่ะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า จุดเริ่มต้นของง่อก๊กเนี่ยไม่ได้มาจากการอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์เหมือนก๊กอื่น แต่มาจากการเข้ายึดครองดินแดนทางใต้ที่อุดมสมบูรณ์มากๆ เลียบแม่น้ำแยงซีเกียง ซึ่งนี่แหละครับ คือรากฐานที่แตกต่างจากคนอื่นแบบคนละเรื่องเลย รากฐานของตระกูลซุนนีต้องบอกว่าเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมจริง ๆ ครับ เริ่มจากซุนเกียนผู้เป็นพ่อที่สร้างชื่อเสียงจากการรบ แต่สุดท้ายก็ต้องมาจบชีวิตกลางสนามรบ หลังจากนั้นซุนเซ็ก ลูกชายคนโตหรือที่เขาเรียกกันว่าเจ้าน้อยแห่งกังตัง ก็เก่งมากนะครับ รวบรวมดินแดนได้ในเวลาอันรวดเร็ว แต่โชคชะตาก็เล่นตลกอีกครั้ง เขาถูกลอบสังหารไปอีกคน ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยครับ อำนาจของตระกูลซุนไม่ได้มาจากสิทธิ์อันชอบธรรมอะไรเลย แต่มาจากกำลังทหารล้วนๆ และที่สำคัญคือการไปจับมือเป็นพันธมิตร กับตระกูลใหญ่ ๆ ที่มีอิทธิพลในแดนใต้ ซึ่งรากฐานแบบนี้มันก็เหมือนดาบสองคมมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ แล้วทีนี้ภาระทั้งหมดก็เลยตกมาอยู่ที่ซุนกวน น้องชายที่ต้องมารับมรดกอันร้อนระอุนี้ ต่อจากพี่ชายด้วยวัยแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นเองครับ เขาต้องประคับประคองดินแดนที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและกลุ่มอำนาจต่างๆ ให้รอดไปให้ได้ พอมาดูตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือในขณะที่วุยกุ๊กเนี่ยใช้ระบบราชการที่เข้มแข็ง จกกุ๊กก็พยายามจะรักษาระบบเดิมของราชวงศ์ฮั่นไว้ แต่งอกุ๊กนี่แตกต่างเลยครับ เหมือนเป็นสหพันธรัฐของตระกูลใหญ่ในท้องถิ่นมากกว่า การปกครองมันเลยไม่ใช่การสั่งจากบนลงล่าง แต่เป็นการประนีประนอมสร้างสมดุลอำนาจที่เปราะบางมากๆ และหลังจากที่ใช้เวลาหลายปีมากๆนะครับในการสร้างความมั่นคง วางหมากทางการเมืองต่างๆ ในที่สุดปีคศ สองร้อยยี่สิบเก้า ซุนกวนก็ได้สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งงอก๊กอย่างเป็นทางการทำให้ภาพของสามก๊กที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นมา การครองราชย์ที่ยาวนานของซุนกวนนี่แหละครับ คือยุคทองของง่อก๊กอย่างแท้จริง เป็นช่วงเวลาที่รุ่งเรืองสุดๆเลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็เป็นยุคที่เผยให้เห็นปมปัญหาใหญ่ ความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ข้างในโครงสร้างของจักรวรรดิแห่งนี้ โห ต้องบอกว่างอก๊กเนี่ยเปลี่ยนโฉมแดนใต้ไปเลยนะครับ จากที่เคยถูกมองว่าเป็นดินแดนห่างไกลเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางอารยธรรมที่สำคัญไปเลย พวกเขามีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจที่น่าทึ่งมาก ทั้งเรื่องการค้าทางทะเลที่ไปไกลถึงอินเดีย อุตสาหกรรมต่อเรือที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์มาก แต่ท่ามกลางความรุ่งเรืองทั้งหมดนั่นแหละครับคำกล่าวนี้มันได้เผยความจริงที่น่ากลัวซ่อนอยู่ ความมั่งคั่งของจักรวรรดิทั้งหมด แท้จริงแล้วมันกลับไปค้ำจุนอำนาจของกลุ่มตระกูลใหญ่ ๆ ที่เป็นอิสระเหล่านี้ต่างหาก นี่คือปมปัญหาที่แก้ไม่ตกเลยของง่อก๊กครับ ซุนกวนจำเป็นต้องพึ่งพาตระกูลเหล่านี้ เพื่อให้อาณาจักรอยู่รอด แต่การทำแบบนั้นมันก็เท่ากับว่ากำลังบั่นทอนอำนาจของตัวเองและรัฐบาลกลางไปเรื่อยๆ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การล่มสลายในที่สุด แล้วรอยร้าวมันก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ของงอก๊กก็มาถึง เมื่อจุดอ่อนที่มันฝังรากลึกอยู่ในระบบเนี่ย เริ่มเผยตัวออกมาอย่างชัดเจน โดยเฉพาะหลังจากที่ซุนกวนสิ้นพระชนม์ เรามาไล่ดูกันทีละสเต็ปเลยนะครับว่ามันพังลงมาได้ยังไง มันเริ่มจากสุญญากาศทางอำนาจหลังซุนกวนสิ้น ซึ่งมันก็ตามมาด้วยวิกฤตการสืบทอดบัลลังก์ที่วุ่นวายมาก นี่ก็เลยเปิดช่องให้ขุนนางกับตระกูลต่างๆ แย่งชิงอำนาจกันเอง จนสุดท้ายราชสำนักก็จมอยู่กับการคอร์รัปชันและความขัดแย้งภายใน จนอำนาจส่วนกลางแทบไม่เหลืออีกต่อไปเลย ดูแผนภูมินี้แล้วน่าสนใจมากเลยครับ จะเห็นเลยว่าหายนะของง่อก๊กเนี่ย มันไม่ได้มาจากข้างนอกเลยนะ แต่มาจากปัญหาภายในล้วนๆ ทั้งการทุจริต การมีผู้นำที่อ่อนแอ และที่สำคัญที่สุดเลยคืออำนาจของตระกูลท้องถิ่นที่มันใหญ่เกินไป จนกลืนกินอำนาจรัฐไปจนหมดสิ้น พอมาถึงช่วงท้ายๆ เนี่ย การที่ราชวงศ์จิ้นบุกเข้ามา มันแทบจะไม่เรียกว่าสงครามพิชิตดินแดนเลยด้วยซ้ำครับ แต่มันเป็นเหมือนการเดินไปผลักกำแพงที่มันกำลังจะพังลงมาอยู่แล้ว ให้มันล้มคลืนลงมาเท่านั้นเอง มาดูไทม์ไลน์ช่วงอวสานกันหน่อยครับ จะเห็นว่างอก๊กเนี่ยเป็นก๊กสุดท้ายที่ล่มสลายเลยนะ หลังจากที่จกก๊กล่มไปก่อน แล้ววุยก๊กก็ถูกตระกูลสุมาโค่นล้ม กลายเป็นราชวงศ์จิ้นที่แข็งแกร่งกว่าเดิม การล่มสลายของงอก๊กก็เลยเป็นการปิดฉากยุคสามก๊กที่ยาวนานลงอย่างสมบูรณ์ ฉะนั้นบทสรุปที่ชัดที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ง่อก๊กไม่ได้พ่ายแพ้ให้กับศัตรูจากข้างนอกเลยครับ แต่พ่ายแพ้กับจุดอ่อนภายในของตัวเอง ที่มันกัดกินอาณาจักรมาเป็นเวลานานแล้วตั้งหาก เรื่องราวของง่อก๊กเนี่ยมันเลยทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่ยึดเหนี่ยวชาติเอาไว้ด้วยกัน ระหว่างผลประโยชน์และความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ หรือว่าจะเป็นเป้าหมายร่วมกันที่เป็นหนึ่งเดียว บางทีคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์นี่แหละครับ และมันก็พร้อมที่จะย้อนรอยกลับมาเสมอ